เกิดอุบัติเหตุหมาวิ่งตัดหน้ารถ เกิดเรื่องขึ้นได้ ยายก็ไม่อยู่ ขอโทษด้วยเลยนะเจ้าของร้าน <laughs> อยากให้มาเคลียร์กับผู้เสียหาย เจ้าของรถเสียหาย สาวกล้วย สาวกล้วย มา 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 จะไปวุ่นวายเขา มา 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 ยังโดนแช่ไว้เลย บอกไม่ฟัง บอกว่าอยู่กับลูกก็ไม่ยอมฟัง จะไปวิ่งตัดหน้ารถเขาอีกแหละ จะเพิ่งออกไป รถเข้ามาน่ะ รถเข้ามา รถเข้ามา จะรีบข้ามมาเร็ว รถชนตายห่าอยู่ ได้รีบกลับมา รถมา รถมาน่ะ อยู่ฝั่งโน้น ร้านค้า นี่เป็นร้านค้า ใช่ โอ้โห คนเจอรถสวนทางนี่ เจ้าของบ้านไปไหนอีกคน จอดรอนานแล้วนะครับ ใครจะรับผิดชอบ หมาตัวนั้นมันตายหรือยังก็ไม่รู้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อย่าไป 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 หมาที่ถูกรถชนเมื่อกี้นี่เป็นไง จะรอดไหมนี่ ตอนนี้กำลังเกิดอุบัติเหตุครับ รถชนสุนัข ถ่ายคลิปไม่ทันเลย แต่ว่าผมถ่ายคลิปไม่ทัน สุนัขวิ่งตัดหน้ารถเมื่อครู่ ทะเบียนรถบอใบไม้วอแหวน 11 อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ศรีสะเกษครับผม ทะเบียนรถอะไรนี่ นาวา นาวาตา นาวาตา นิสสัน นิสสัน กระบะไม่มีแคป ด้านหน้าเขาบังโคลนหน้าเสียหาย เขาหลุดออก วิ่งข้ามไป วิ่งข้ามกลับมารถคันนี้ชน ไม่รู้รอดหรือเปล่า หมาสีขาวเมื่อกี้นี้วิ่งตัด มันวิ่งไปหาหมาตัวนี้แหละ <laughs> ขังมันไว้ จะให้มันออกไป ตัวนี้ไม่น่าจะตามมาเลย บอกว่าให้อยู่กับลูกก็ไม่ยอมฟัง ทำให้เกิดเรื่อง ซวยก็คือ ไม่น่าเลย มันตามมา ผมจะไปเก็บลูกไก่ก็ตาม วิ่งตามมา นี่ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ ไม่น่าเลย รอ โอ้ นี่ใครเป็นเจ้าของน้องหมาเนี่ยสีขาวเนาะ อยากให้มารับผิดชอบกับเหตุที่เกิด ไม่น่าข้ามไปเลย น้องหมาเลย รถถนนหลวงนี่ ข้ามไปแล้วข้ามกลับมาไม่หนีไม่พ้น โดนชนเข้าเต็มๆ <laughs> ถ่ายคลิปไม่ทัน ว่าจะถ่ายคลิปตั้งทีแรกแล้วไม่คิดว่าจะเจอ ว่าจะถ่ายคลิปไว้ตั้งแต่แรก ไม่คิดว่าจะเจอเหตุแบบนี้ <laughs> เวรกรรมแท้ๆ เลย หาเรื่องกูโดนนี่ เพราะน้องหมาตัวนี้แหละ มันก็ไม่น่าจะข้ามไปเลย ไม่เคยเห็นหมาจนตามมา รถคันนี้ค่อยๆ มา
พ่อแม่ก็นำเก็บ นำเก็บแล้วก็เอาไว้ขายนะครับ
มันมา
โดยบริการมารับซื้อโทรศัพท์ฮ้างโทรศัพท์เพโทรศัพท์พังนะครับ
เบาขนาดนี้ โอ้ยแซง
ขอเชิญกันแล้วกันนะครับ วันนี้เอากระติกน้ำ เอากะละมัง
นอนอะไรอยู่ใต้ท้องรถเขาจะขอเหยียบ KYD จำหน่ายเครื่องไฟฟ้าเครื่องสายไฟฟ้าทุกชนิด อ๋อ 082 466 8881 โอ้ ตายแล้ว ไม่น่าเกิดเรื่อง ใครเป็นเจ้าของหมาก็ไม่ออกมารับผิดชอบเนอะ ฮะ ให้เขาจอดรอนานทำไมเลย ผมกลับบ้านกันเด้อ
ครับ ครับ
ไป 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 หาเรื่องช่วยแท้ๆ มา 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 ทีหลังมึงอย่ามากับกูนะ มึงเกิดเรื่อง หาเรื่องกูโดนอยู่นี่นะ แม่ง เป๊ะ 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 ยังวิ่งตัดหน้ารถเขาจนได้ ฟังเสียงหัว ถ่ายไม่ทันเลย มาแล้ว อันนี้ ตัดหญ้าหรือเปล่านี่ ไป ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร ขอบคุณมาก เวรกรรม อยากตายหรือไงอ่ะ มันก็จะ ตัดหน้ารถเขา มา รถมาแล้วเนี่ย ใกล้แล้วเขาเรียกว่ารถถอยเหยียบ เขา บ้านไปรีบ ไปซ่อนตัวไปเก็บตัวที่ไหนก็ไม่รู้ เกิดเหตุเมื่อครู่ ครับ ผมถ่ายไม่ทัน ตอนหมาวิ่งตัดหน้านี่ผมถ่ายไม่ทันเลยไม่คิดว่าจะเจอ โดนแบบนี้ ครับหมาตัวนี้นะ โดนแน่ ข้ามไปข้ามเข้ามานี่ก็เจอสักวัน ไม่รู้หมาใคร ตอนที่รถชนผมไม่ได้ถ่ายครับ ไม่มีหลักฐานก็อย่ามาพูดแบบนี้ไม่ได้นะ หรือว่ามันประมาทนะ ต้องรับผิดชอบสิครับอย่าพูดแบบนั้นมันไม่ถูก รถเขาพังเสียหายรถเข้ามาดีๆไปวิ่งตัดหน้ารถ ถนนหลวงนะครับ อย่าลืมนะว่าถนนหลวง ปล่อยสุนัขข้ามถนน คนไทยไม่มีสำนึกเลย รถนิสสันฟรอนเทียร์ รถนิสสัน โดน นี่ก็คู่นี้หมาวิ่งตัดหน้ารถ มันถ่ายไม่ทันเลย หาเรื่องซวยสักที ไอ้นี่แหละ หมาตัวนี้แหละบอกว่าให้อยู่กับลูกก็ไม่ยอม ไม่รู้ตามไปทำไม คราวหน้าจะสั่งให้ทำกรง อย่าวิ่งมา อย่าวิ่งมา รถ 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 มันเห็นหมา มันรีบวิ่งไล่หมาตัวนี้นะ หมาสีขาวครับ มันโดนชน ตอนหมาสีขาวโดนชนผมถ่ายไม่ทัน แค่นี้ก่อนแล้วครับ